นี่ครับ ปีนี้ เริ่มหักลิ้นจี่กันนะครับ นี่ครับ
มานั่งเฉยๆสินั่งก้มหน้า
สาวๆนั่งหักลิ้นจี่ ครับไม่แพงครับของเราไม่แพงครับ ขายแบบกันเองนะครับ โล100 กว่าบาทปีนี้ มีไม่เยอะนะครับ ปีนี้รอดจาก กระลอกมาได้นะครับ เร่งเก็บครับ เดี๋ยวฝนมา
หนอนมา
จะเก็บกันไม่ทันนะครับ ปีนี้ก็ ทำลิ้นจี่กันนะครับทำลิ้นจี่ก็มาช่วยๆกันนะครับ นี่ มาช่วยๆกันนี่เล็กมาตั้งแต่ตี 5นะ ป่านนี้ตาเบิ้มน่าจะบน กระจายไปแล้วมาหักช่วยหักลิ้นจี่ ดูต้นนะครับ ต้นอยู่ด้านหลัง คนกำลังขึ้นนะครับนี่สวย ลิ้นจี่ ครับ นี่นะครับ คนขึ้นครับคนขึ้นหักลิ้นจี่ ปีนี้ติดเยอะนะครับ ผลผลิตได้300-400 ตันนะครับ ก็ต้องเร่งทำกัน
3-400 ตัน รถคันนี้มารอแล้วอะ
ครับ ครับกะว่าจะส่งเกาหลีนะครับ ปีนี้ส่งเกาหลี สั่งมาแล้ว200 ตันเกาหลี ทำไม่ทันนะครับ หักตั้งแต่เช้าเพิ่งได้20 กิโล <laughs> ปวดหัวครับครับสวัสดีครับ